นั่นเอง วันที่เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะถึง วันที่30เป็นงานสามแดนโลกธาตุ คือเป็นงานที่องค์หลวงตา ทั้งครั้นที่ท่านยังดำรงขันอยู่ตั้งแต่โยมมารดาคุณแม่ชีโยมมารดาที่ได้ละขันไป ในวันที่30พฤษภาคม หลวงตาท่านก็เลยยึดเอาวันที่30พฤษภาคม ได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ เพื่อทำบุญอุทิศให้แก่เปตชนของแต่ละท่านแต่ละคนมารวมกันอยู่ที่นี่ แล้วก็พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มากันเยอะเราก็ถือโอกาสเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำบุญอุทิศไปให้แก่เปตชนของพวกเรา โดยการได้ถวายครูบาอาจารย์ให้ท่านได้บังสุกุล เพราะฉะนั้นนี่ก็ใกล้วันที่30แล้ว ท่านใด ลูกศิษย์ลูกหา ทั้งหลายที่จะร่วมงานหรือร่วมบุญใน การร่วมบุญบังสุกุลเพื่ออุทิศให้แก่เปตชนของแต่ละท่านแต่ละคนเราก็มารวมกันอยู่ที่ศาลาใหญ่นี้ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเครื่องไทยทาน ทุกสิ่งทุกประการที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อจะได้ถวายไปตามวัดต่างๆได้ ปีที่ผ่านมา เราก็ได้ถวายไป รวมเป็นร้อยกว่าวัดเนาะ ไปตั้งร้อยกว่าวัด เพราะฉะนั้น นี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วท่านใดที่จะร่วมบุญ ในกองมหาสังฆทานมหาบังสุกุลนี้ ก็เชิญได้ทุกท่านทุกคนแล้วทางวัดก็จะได้รวบรวมไป เพื่อจัดซื้อเป็นเครื่องสังฆทานอะไรที่จำเป็นหรืออะไรที่เหมาะควรจะต่อการเป็นสังฆทานเราก็จะ ทางวัดก็จะได้ไปจัดมา โดยได้นำปัจจัยของคณะศรัทธาญาติโยมนี่แหละที่ได้มาบริจาครวมกันเป็นก้อน แล้วก็จะไปได้ไปจัดสังฆทานเครื่องบังสุกุลต่างๆทั้งหลายหรือถ้าท่านใด ที่จะมีนำเอาเครื่องสังฆทานหรือวัตถุไทยทาน ต่างๆทั้งหลายเครื่องอุปโภคบริโภคมาร่วมในกองมหาสังฆทานก็ได้ทั้งนั้นแหละตามแต่สะดวกก็ประกาศให้คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคนได้ทราบด้วยเด้อนี่ก็อีกไม่กี่วันแล้ววันนี้วันที่12เดี๋ยววันที่30ก็เป็นวันงานของเราค่ำวันที่29ก็จะมีการลงศาลาเจริญพุทธมนต์ซะก่อน แล้ววันเช้าวันที่30ก็จะได้บังสุกุลถวาย บังสุกุลต่อถวายต่อครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานในวันนั้น คณะสัตยาญาติโยมก็จะได้พ้องกันอุทิศบุญกุศลของเราที่เราได้กระทำบำเพ็ญแล้วไปให้แก่เปตชนคือผู้มีพระคุณของพวกเราทุกท่านทุกคนล้วนแต่มีพระผู้มีพระคุณนับตั้งแต่มีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตาทวดมีท่านผู้ที่ให้คุณให้ประโยชน์ต่อเรามาเก่าก่อนนั่นแหละท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อพวกเรา ในขณะที่ท่านยังดำรงขันอยู่เราก็ได้อุปถัมภ์วัฏฐากตอบแทนท่านด้วยการเลี้ยงดูท่านแทนหรือรับภาระหน้าที่การงานของท่านแทนเพื่อให้ท่านได้รับความสะดวกสบาย หรือให้ข้าวให้น้ำให้ทุกสิ่งทุกประการ เมื่อเวลาท่านละ จากโลกนี้ไปแล้ว ท่านก็ละไปเพียงแค่ธาตุขันธ์ร่างกายแต่จิตก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ร่างกายไอ้วัตถุไทยทานข้าวปลาอาหารทุกสิ่งทุกประการนี้หล่อเลี้ยงได้แต่ทางร่างกายแต่ไม่สามารถหล่อเลี้ยงจิตใจได้จิตใจนั้นต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสเราก็สร้างบุญเพื่ออุทิศไปให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ทราบดุยานวิถีใดย่อมอนุโมทนาชื่นชมยินดีที่มีพวกเราอยู่ข้างหลัง เป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นมิตรแม้ท่านจากมายาวไกลยาวนานแล้วแต่พวกเราอยู่ข้างหลังเราก็ยังไม่ลืมเลือนท่าน เราก็ยังพยายาม <coughs> ที่จะ สร้างบุญสร้างกุศล เพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาขอประกาศข่าวสารให้แก่คณะศิษยานุศิษย์ได้ทราบด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ฮะ นี่ก็เสียเล็กลงสีไทยใบก็ได้มาบอกแล้ว ว่าเอา มหาสังฆทานหรือกองบางสกุลทางเสียเล็กก็ได้บริจาค ข้าวสารมา10 ตันเนาะ10 ตันข้าวเจ้า5 ตันข้าวเหนียว5 ตันเนี่ย เสียเล็กก็ได้บริจาคเป็นกองใหญ่ใหญ่ทุกปี ช้อนช็อกโกแลตด้วย ไหนช็อกโกแลตด้วย นะเอาอะไร